เมนูต่อไปนะครับผมก็คือเมนูบัตรส่วนลดนะครับ เมนูตัวสีฟ้าๆตรงนี้ กดเข้าไปเลยครับผม พอกดเข้าไปแล้วเราก็จะพบกับหน้า เมนูบัตรส่วนลดนั่นเอง ถ้าให้สังเกตดีๆก็คือด้านขวามือจะมีแค่คำว่าบันทึกอย่างเดียว ตอนนี้สามารถเพิ่มรายการเข้าไปใหม่ได้ ก็คือเพิ่ม กำหนดบัตรส่วนลดเข้าไปใหม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มคาราโอเกะเข้าไปให้นะครับผม เป็นการกำหนด บัตรส่วนลดให้กับคาราโอเกะนะครับผม อยู่ที่ 10% 10% แล้วให้สังเกตดีๆว่าตรงหน่วยมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะ ให้เป็นส่วนลดแบบบาทหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมจะเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วข้างล่างเราก็ต้องไปเลือกตามหัวข้อที่เราตั้งไว้ก็คือคาราโอเกะ เราก็เขียนเป็นส่วนลดที่ 10% ครับ พอหลังจากที่เราทำการเพิ่มไปแล้วใช่ไหมครับผม เราก็ต้องกดบันทึกตรงนี้ด้วยตรงขวามือ ถ้าเราต้องการแก้ส่วนลดก่อนหน้านี้เข้าไปแล้วใช่ไหมครับผม เราก็สามารถกดมาที่รายการข้างล่างนี้ได้เลย มันก็จะขึ้นไปข้างบน แล้วก็พิมพ์ใหม่ แล้วก็กดคำว่าแก้ไขแทนคำว่าบันทึกครับผม ตอนนี้เราก็จะมีประเภท ส่วนลดอยู่ที่คืออาหาร 25% แล้วก็เครื่องดื่มที่ 15% นะครับผม ในส่วนตรงนี้จะใช้ยังไง มันจะต้องไปใช้ที่หน้าขายครับผม หน้าสั่งอาหารตรงนี้ แล้วก็เปิดโต๊ะสั่งอาหารมาสักหนึ่งอย่าง ผมจะยกตัวอย่างของเป็น ข้าวแล้วก็เครื่องดื่มแล้วกันครับผม แล้วทีนี้ผมต้องการจะใช้ส่วนลดแค่อาหารอย่างเดียว เราจะทำไง เราให้มาตรงนี้เลยครับผม ส่วนลดตรงนี้สีแดงๆกดเข้าไปเลยครับผม แล้วข้างบนก็จะบอกแถบหมวดอาหาร หรือส่วนลดที่เราจะใช้นะครับผม สมมุติเรากด ช่องข้างล่างส่วนลดทั้งบิลก็คือเราเลือกเป็นอาหารอย่างเดียว 25% แล้วตรงนี้ให้สังเกตดีๆว่าตรงหมวดหมู่ตรงนี้ ก็คือค่าอาหารของเราอยู่ที่ 95 บาท เราใช้ส่วนลดแค่หมวดหมู่อาหารก็คือ 25% มันจะหักลบไป 24 บาท จะคงเหลือที่ 71 บาทนะครับผม แล้วถ้าเราต้องการจะใช้เป็นเครื่องดื่ม ตัวนี้ด้วย เราก็กดอันนี้ไปก่อน ก็มันก็จะบอกว่าตอนนี้เครื่องดื่มเราอยู่ที่ 50 บาท ถ้าเราใช้ส่วนลด 15% ก็จะลดไปแค่ 8 บาท แล้วก็จะเหลือคงเหลืออยู่ที่ 42 บาทครับผม สมมติผมใช้ 25% เป็นส่วนลดของอาหาร ครับผมตอนนี้มันก็จาก 145 บาท ก็จะลดเหลืออยู่200 เหลืออยู่ 121 บาทครับผม ถ้าเราต้องการจะลดเป็น รายการบางรายการเราก็มาตรงช่องข้างล่างตรงนี้ครับผม มันจะมีให้เลือกส่วนลดทั้งบิลแล้วก็ส่วนลดบางรายการ อันนี้ผมจะเลือกส่วนลดบางรายการก็คือเลือกเป็น โกโก้เย็นตัวนี้ให้ สังเกตดีๆว่าข้างหน้ารายการจะมีให้ติ๊กถูกเราก็ติ๊กเลย แล้วเราก็มาตรงที่ช่องขวามือที่เป็นเหมือนเครื่องคิดเลขตรงนี้ ให้เลือกประเภทส่วนลดเป็นส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นบาท เลือกเป็นบาทครับผม อันนี้ผมจะลดให้จาก 50 บาท ลดให้ 5 บาทนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็กด enter มันก็จะคำนวณเป็นข้างบนว่าตอนนี้เครื่องดื่ม 50 บาทของเราได้ทำการใช้ส่วนลดที่ 5 บาทจะเหลือ 45 บาท แล้วก็กดใช้ส่วนลดตรงข้างล่างสีเขียวครับผม ตอนนี้มันก็จะทำการยกเลิกส่วนลดที่เราใช้ก่อนหน้านี้ไป แล้วก็แสดงส่วนลดอันล่าสุดให้ก็คือเป็นบางรายการ ครับผม แล้วเราก็กดทำการสั่งเข้าไปเลยครับผม มันก็จะขึ้นหน้าเป็นโต๊ะยังไม่ว่างอยู่ ในหน้าส่วนลดก็จะใช้ประมาณนี้ครับผม ในตัวนี้ครับผม